อม
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยทุกวันนะคะ ก็หลายต่อหลายท่านมากๆนะคะ ที่ถามหาคุณยายพญาบึ้งนะคะ วันนี้แอดก็เลยมาหาคุณยายนะคะ แล้วก็จะมาถามความฝันของคุณยายนะคะว่า
มานี่มานี่พี่น้องกัน
งวดนี้คุณยายจะฝันอะไรยังไงบ้างนะคะ
จุ๊บพี่น้องกัน
ค่ะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ เพราะว่าคุณยายพญาบึ้งก็แม่นมากๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับคุณยายพร้อมกันเลยนะคะ เนี่ยนะคะ คุณยายก็รดน้ำดอกไม้อยู่หน้าบ้านพอดีนะคะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณยาย
จ้า
ทำอะไรอยู่คะคุณยาย
รดต้นไม้รดผักอะไร
อ๋อรดดอกไม้รดผักเนาะอ๋อ
ดอกไม้ดอกไม้ผัก
ขยันมากๆเลยค่ะ คุณยาย
ไม่แข่งใครจะทำให้กิน
พอดี FC หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่ถามหาคุณยายค่ะ แล้วก็คิดถึงคุณยายค่ะ
จ้า
ก็หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่ได้โชคกับคุณยาย แล้วก็สมทบทุนซื้อ ผลไม้เซ่นไหว้ แล้วก็แบ่งปันสินน้ำใจให้กับยายใช้ค่ะยาย
จ้าสาธุ
ก็แอดก็เลยมาหาคุณยายในวันนี้นะคะ
จ้าสาธุ
จ้า คุณยาย เดี๋ยวเราจะเอาพญาบึ้งวันไหนคะคุณยาย
วันที่11
วันที่ 11เนาะ
วันที่11
ก็หลายต่อหลายท่านมากๆนะคะ ที่ถามแอดมาในคอมเมนต์นะคะ ว่าจะเอาพญาบึ้ง ของคุณยายในวันไหนนะคะ ก็ เดี๋ยววันที่ 11ช่วงเช้าเราจะเซ่นไหว้เนาะยายเนาะ ช่วงเช้าเราจะเซ่นไหว้เจ้าที่นะคะ แล้วก็
กลางคืน
กลางคืนก็จะเอาหวยพญาบึ้งต่อเนาะยายเนาะเพราะว่าพญาบึ้งก็แม่นมากๆนะคะ
เจ้า
ท่านผู้ชมคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ แล้วงวดนี้คุณยายฝันหรือยังคะคุณยาย
สักอยู่มันจากโอซากาตาโอซากามือเซมือดม
อ๋อฝันเห็นตาเจ้าที่อีกแล้วใช่ไหมคะ
โอซากามือดมนี่มันเองก็โอ้เจ้าปลังติ้งเจ้านาสกามเจ้าโอ้ยห้อง
อ๋อ
เนี่ยมันเกิดก็จ้ะมันคืนก็เนี่ยก็จ้ะ
อ๋อ จะฝันเห็น
อันคนเคยมันก็ให้เนี่ยมันปลึง
อ๋อ
ติ้งเจ้า
จ้ะ คือที่ว่าฝันเห็นตาเจ้าที่คือวันก่อนที่ยายฝันเห็นใช่คนเดียวกันไหมคะคุณยาย
เดียวกันเอง
อ๋อคุณยายก็ฝันเห็น
ฮะ
ตาเจ้าที่อีกนะคะ ท่านชม
ไอ้แจ๊ค
ที่ฝันว่าช่วง
เนี่ย
ครั้งก่อนเนาะยายเนาะครั้งก่อนคุณยายก็ฝันว่าตาเจ้าที่เอาสร้อยคอมาให้คุณ
โอ้ยเจริญ
ยายยาวมากๆนะคะท่านผู้ชม
วิ่งผ่องลงอีจับตัวลงทนลงตก
อ๋อของงวดก่อนเนาะ
หมดก่อนหมดเก่งมาห้อยนั่นนี่
อ๋อใช่พองวดนี้ฝันวันไหนคะคุณยาย
sao là mấy anh này
ฝันเมื่อคืนเนาะ
mấy
ก็เมื่อคืนก็ฝันเห็นตาเจ้าที่อีกรอบหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ฝันว่าตาเจ้าที่เอาสร้อยมาให้คุณยายอีกเนาะยายเนาะ อ๋อค่ะ แล้วคุณยายได้รับไหมคะคุณยาย
อันเองตะสกานะคนไม่ดมกี่โอย
อ๋อ ได้รับจากเจ้าที่
ตาพี่โอยนะ
ตาพญาบึ้งเนาะตายายเจ้าที่อ๋อค่ะก็นำสร้อยคอมามอบให้คุณยายพญาบึ้ง
ตาพยาบึ้งเนี่ย ไอ้รถมานี่
อีกนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับงวดนี้นะคะแล้วที่คุณยายเล่าบอกแอดว่า ตายายมาอก ตาเจ้าที่มารักยาย
สั่นอยู่ที่ปวนกี
อ๋ออันนี้ฝันตอนไหนคะยาย
นี่ไม่ไงนะถ้าถือปวนกี้คือสกรรมไอ้เตี้ยดิ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าปวนกี้กิมอ้อยคือสั่น
คือตาเจ้าที่มาบอกรักยายด้วยเนาะมาบอกว่ารักยายชอบยายจะมาอยู่กับยาย
ยาย
แล้วก็เอาสร้อยคอมาให้ยายอีกนะคะท่านผู้ชม
หนึ่งบาท
1 บาท
มีดุม
อ๋อสร้อยคอ เส้นละ1 บาทเนาะ
มีดุมคือไง
มามอบให้คุณยายแล้วก็
คุณยาย
บอกยายว่ารักยายชอบยายจะมาอยู่กับยายใช่ไหมคะ โอ้โห สงสัยจะได้โชคอีกแน่ๆเลยค่ะคุณยายเนาะ
បាន ទៀតអីលោក ព្រះអើយសាធុ
จ้า
បានទៀត
อ๋อ กิปรับทัสลันเจเนาะอ๋อกิสลัน
สั่น
กิมายั่วเธอ
ที่ប្រពន្ធណា
ประไดเพื่อนเจ้อ๋อ
កែអញនឹងងប់ប
<laughs> คุณยายก็บอกว่าตาเจ้าที่มาขอ คุณยายเป็น
เป็นเมีย
สามีภรรยาเนาะจะมาอยู่กับคุณยายเพราะว่าตาเจ้าที่รักยายจะมาขออยู่กับยายเหมือนสามีภรรยานะคะท่านผู้ชม แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันเนาะยายเนาะ
ทำเนี่ยเอง
ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็รักกันเนาะยาย คุณ
เนี่ยก็เอาสมุนก็เอาสการุดมากินเอายังคุยเอาตุยคุยบางคุยลึกพลุกินข้าวหลังเลือ
อ๋อเขาเหาะขึ้นข้างบน
หลังตัวเลือถูกเจ็บหน่อยเลือ
อ๋อ จ้า
นาบอลในเต้
ที่ฝันงวดก่อนเนาะยายเนาะ
หมดออกมาแล้วนะ
จ้างวดนี้ก็ฝัน
กี่
คล้ายๆคล้ายๆเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะยายเนาะ
กี่ เอง คล้ายเนี่ยเอง
เพราะว่าฝันว่าเดี๋ยวแอดจะย้ำ ให้ฟังอีกรอบนะคะท่านผู้ชมไอ้มืดมาทำอะไรเนี่ยไอ้มืด <laughs> ก็คุณยายว่าตาเจ้าที่เอาสร้อยคอมาให้คุณยาย สร้อย เส้นละ1 บาทเนาะ
มือดม
เส้นละ1 บาทมามอบให้ยายแล้วก็บอกรักยายชอบยาย จะเอายายเป็นเมียเนาะชอบยายเพราะว่าจะมาอยู่กับยาย
เป็นเมีย
อ๋อก็ คุณยายก็ฝันแบบนี้ถ้าฝันแบบนี้น่าจะมีโชคนะยายเนาะ
มันชูเองเนี่ย
ใช่ค่ะคุณยายอ๋อ
โอ้ยติดเอง มันก็มาได้ลงเอ้ยมาลงเอ๊ะลง
โอ้ สงสัยจะได้รับตังค่ะคุณยายเพราะว่า FC หลาย ท่านมากๆค่ะที่โอนเงินมาแบ่งปันคุณยายค่ะกับแอดค่ะยายจ้า เดี๋ยววันที่ 10แอดก็จะไปซื้อของมาเซ่นไหว้ค่ะยายแล้วก็จะไปกดเงิน มามอบให้ยายด้วยค่ะเซ่นไหว้เสร็จเนาะ
จ้า จ้า
เดี๋ยววันที่ 11คุณยายก็จะ รำถวายเจ้าที่เนาะยายเนาะ <laughs> คุณยายเคินค่ะท่านผู้ชม ก็จะรำถวายเจ้าที่นะคะท่านผู้ชมคะ ก็รอดูคุณยายรำได้เลยนะคะท่านผู้ชมคะว่า
ไอ้รำบ้านเต้
จะ สวยงามขนาดไหนนะคะคุณยายพญาบึ้งนะคะ
อารมณ์รำจ้างกุ้ยไหนนะ
เอาซ้อมก่อนยายซ้อมก่อนเร็วอ่ะเจ๊เจ๊
จะ
เจ๊
แจ้ แจ้รำ
คุณยายก็ให้คุณยายซ้อมรำนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็คุณยายได้บนบานศาลกล่าวกับเจ้าที่เนาะ
เออ
ถ้าตัวเลขที่ขอในวันนั้นจากพญาบึ้งเข้า คุณยาย
ก็ต้องรำให้มือ
คุณยายก็จะรำถวายท่านนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขก็เข้าจริงๆ บนล่างนะคะ ท่านผู้ชมคะ แล้วก็คุณยายก็ต้องทำตามสัญญานะคะ
ตามสัญญา
จ้า เดี๋ยว
เริ่มแจ้
จ้า เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวแอดช่วยรำก็ได้ค่ะยาย เดี๋ยวดูก่อนค่ะยาย จ้า ก็
<laughs>
ก็แอดก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่มีน้ำใจแบ่งปันคุณยายแล้วก็ซื้อของเซ่นไหว้เจ้าที่ในงวดนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ขอขอบคุณ FC ที่แบ่งปันสินน้ำใจให้ยายและก็แอดนะคะ
เออ
ก็งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขเข้าอีกเนาะยายเนาะ ขอให้เข้าอีก ขอให้
มีโชค
มีโชคมีลาภร่วมกันแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆ เนาะคุณยายเนาะจ้า
เออ
ก็ขอให้ FC ของช่องละออง channel แล้วก็แฟนช่องทุกๆ คนนะคะ ที่ได้รับชมคุณยายพญาบึ้งนะคะ ร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันในทุกๆ งวดนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีไปกับคุณยายพญาบึ้งนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ คุณยาย ขอบคุณค่ะ